6640ครับ เช็ค 100% เพลาเดียว จุดสังเกตนะครับ 6640 เครื่อง Power Star นี่ เพลาเดียวครับ ผาน ด้านหน้า แบตเตอรี่ใหม่ กองใหญ่ใต้ ด้านใต้ฮะกองใหญ่ที่มี ต่อท่อ ไฮดรอลิกของ พวงมาลัย เป็น สูตรสำเร็จ Control มีหัวกะโหลก เกียร์กลาง ผานสามใบสับหมก ด้านท้าย ของจริงครับไม่ใช่มิจฉาชีพ บ้านลาดบัวขาวครับ อำเภอบ้านโป่ง